สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินานิยันตังครูสาวนะคะ ประจำห้องสมุดค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องปลอกเปลือกไข่ด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ อุปกรณ์ของคุณครูนะคะ ก็จะมีภาชนะสำหรับใส่น้ำส้มสายชู แล้วก็จะมีนะคะ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ เริ่มการทดลองเลยนะคะเด็กๆ คุณครูก็จะเทน้ำส้มสายชูนะคะ ลงไปในภายในภาชนะนะคะเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ นำไข่ไก่นะคะ ค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ ภายในน้ำส้มสายชูนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ ทิ้งไว้ 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วเรากลับมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเด็กๆ
ระยะเวลาผ่านไปใช่ไหมคะ น้ำส้มเริ่มทำปฏิกิริยากัดกร่อนเปลือกไข่ใช่ไหมคะ เกิดฟองอากาศเห็นไหมคะ รอบๆเปลือกไข่ใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆลองสังเกตดูค่ะ
จากผลการทดลองนะคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ เปลือกไข่นะคะ หลุดรอบออกมานะคะ ดังนั้นเด็กๆรู้ไหมว่าเกิดจากอะไรคะ เกิดจากนะคะ ภายในไข่นะคะ เปลือกไข่นะคะ มีแคลเซียมนะคะ เมื่อมาเจอกรดอะซิติกจากน้ำส้มสายชูนะคะ ก็จะเกิดปฏิกิริยานะคะทำให้เปลือกไข่ลอกหลุดออกมานะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ สีก็จะแตกต่างกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแคลเซียมอยู่ตรงไหนบ้างของภายในร่างกายของเรา คะมีอยู่ที่กระดูกและฟันใช่ไหมคะ คนเราก็มีแคลเซียมเช่นกันค่ะ เด็กๆคะเวลาทดลองนะคะ ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ